จัดส่งมาใหม่ชม มาลงหน้างานที่ศูนย์บ้านกรวด Liugong กับรหัส เก้าศูนย์สามห้า เอฟ ต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS by ทินทวนิต รถขุดเล็กฮะ ในขนาด สามตันครึ่ง อ่ะมาครับมาลงใหม่กันเลย ส่วนล็อตที่แล้วยี่สิบกว่าคันนี่ขายหมดเกลี้ยงแล้วนะ ล็อตนี้เพิ่งตัดมาจากเมืองจีนครับมาลงที่บ้านกรวด เขาบอกว่าออปชั่นนี้ดีขึ้นฮะ ขุดได้ลึกขึ้นกว่าเดิมอีก เดี๋ยวลึกขึ้นยังไงในคลิปหน้าเราไปอธิบายกัน มากับรถสไลด์นะครับท่านผู้ชม นี่คืออรรถประโยชน์ของเจ้าตัวเล็ก เครื่องยนต์เดิมนะครับสามสูบ ในระบบ Direct ยังใช้เครื่องยนต์ของยันมาอยู่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ยี่สิบเก้าแรงม้าครับ ส่วนโปรโมชั่นตอนนี้เขาบอกว่าไม่ต้องใช้เงินในการออกรถ เดี๋ยวออกรถศูนย์บาทเลย เงื่อนไขนี่เป็นไปตามที่บริษัทกำหนดครับเอาง่ายๆเลย เครดิตต้องดีอ่ะ โอ้ ล็อตก่อนหน้านี้หมดเกลี้ยงแล้วครับ เรียกได้ว่ามีเท่าไหร่ ไม่พอต่อความต้องการนะ เติมสต็อกกันแทบไม่ทัน อ่ะ รถใหม่เสียงกริบเลย ราคาตอนนี้นะครับอยู่ที่เปิดตัว หนึ่งล้านสองแสนบาท อ่ะพี่เขาจะมาได้ไหม ต้องเอายางออกกันไหมพี่แหมขนาด ลงเดี๋ยวที่ศูนย์นะต้องมียางรองก่อนเลยนะเพื่อความปลอดภัยนะ นะฮะใครจะมาชมศูนย์ก็ข้างๆบ้านพิชาติเลยแหละครับ อำเภอบ้านกรวดครับอำเภอเล็กมีศูนย์ บริการแล้วสวัสดีครับ หนึ่งล้านสองแสนนะฮะในราคา ที่ปรับขึ้นนิดหน่อยแต่ว่าท่านได้ออปชั่นเพิ่มขึ้นแน่นอนเดี๋ยววันที่ยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนี้เรามีการเปิดตัวอีกตัวหนึ่ง ของตัว Liugong ฮะ เดี๋ยวเขาไปบอกกันว่าอะไรที่มันเพิ่มขึ้นแต่ว่าตอนนี้เขาเคลมว่าสามารถที่ขุดได้ลึก แล้วก็จ้วงได้ยาวยิ่งขึ้นนะฮะ รอบวงสวิงยังจัดจ้านเหมือนเดิมครับอยู่ที่สิบรอบต่อนาที น้ำหนักตัวอยู่ในเกณฑ์สามตันครึ่งครับผู้ชมกับรถขนาดเล็ก
ค่ะ ฝากด้วยนะคะกับ Liugong สาขาบ้านกวดนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษประจำเดือนกรกฎาคมคือมาแต่ตัวเลยค่ะ ไม่ต้องดาวฟรีดาวค่ะ ตอนนี้ในราคารถที่หนึ่งล้านสองแสนบาท แล้วก็ถ้าใครมีติดปัญหาตรงไหนติดแบ็คลิสต์หรือว่ามีปัญหาส่วนไหนติดต่อได้ที่ศูนย์เลยค่ะ
โอเคครับศูนย์บ้านกวดครับ Liugong